อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้วันที่10วันพุธที่13เดือน มิถุนาป้าดอยจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นทุเรียนที่ป้าดอยปลูกไว้ ดูว่าการเจริญเติบโตของมันแค่ไหนแล้วเทียบไหนแล้วคือต้นพันธุ์นี้ป้าดอยซื้อต้นพันธุ์ที่ว่ามันแก่แล้วนะเพื่อนๆนะ แต่ก็ ตอนที่ป้าดอยมาปลูกก็วันที่5เดือนเมษาจนถึงวันนี้ก็ประมาณ1เดือนกับ8 2เดือนกับ8วันนะเพื่อนๆนะ ปลูกไว้ก็รองก้นหลุมก็ประมาณ1กรัมแล้วก็ใส่ไมคอร์ไรซาอีก1ช้อนโต๊ะ ซึ่งป้าดอปลูกก็ยกโคกไว้ประมาณสูง30เซนแล้วก็กว้าง1เมตรนะเพื่อนๆนะ ทีนี้เรามาดูการเจริญเติบโตของมันจากการที่ว่าเราใช้ปุ๋ยนะ อันนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้ก็มาเพิ่มปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง คือ2เดือนแล้ว อันนี้ก็ต้นสูงประมาณ70เซน ทีนี้ให้เพื่อนๆดูว่าดูยอดดูใบของมันนะเพื่อนๆนะ ยาวกว่าฝ่ามือป้าดออีกอันนี้ก็ยอดแรกอันนี้ก็ยอดสองเริ่มมาแล้ว ใบเขียวดำดำแววมันนะเพื่อนๆนะ คือจุดนี้ของป้าดอก็จะมีอยู่2ต้นนะเพื่อนๆนะ ในรัวเผาในรัวเผานะ โอ้อัลฮัมดุลิลละ อันนี้ก็เช่นเดียวกันใหญ่ ยาวและก็หนาด้วยหนาด้วยนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็โดนแมลงกินแล้วเนี่ย อันนี้ยอดแรกนะเพื่อนๆนะยอดแรกนะ อันนี้ปุ๋ยมุลมุลเนี่ยอันนี้ยอดที่สองเริ่มมาแล้ว ก็มาเพิ่มปุ๋ยอีกวันนี้ สวยๆครับ ใบสวยๆแบบนี้เขียวๆแบบนี้ก็ นี่แหละให้เพื่อนๆดู ปุ๋ยนี่แหละปุ๋ยตราบูกิตนะเพื่อนๆนะซึ่งได้สีแดงก็ปุ๋ยสูตร2สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะเพื่อนๆนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์